อยากโดนดันน่ะ เฮ้ยเฮ้ยพี่โอ้ยโอ้ยดันอุ้ย ชนไปดิชนไปดิ ไม่ไปเหรอ ไปไหน โอเค โอ้ย รอด้วย อุโมงค์
ไอชาติหมา
เดี๋ยวมันเล่นบีบอยในอุโมงค์นี่ ไป โอ้ยเบรกมาพี่ชาย โอ้ยอะไรอะ ยังไงอะ หืม เอามาดิ เข้ามาสิ พี่รถเยอะรถเยอะพี่เอ้ย โอ้โหทะลุมิติโอ้ยพี่รถเยอะ เย็ด เย็ด สวัสดีครับ พี่ชาย สวัสดีครับ นี่ เปิดไฟ เดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมรอแล้วกัน เอ้ย รีบไปไหนอะ แหมให้สัญญาณกันหน่อย มา มาเจอกับน้องก๊อตจิ เฮ้ยพี่มีใครอยู่ข้างหลังอีกสองคันน่ะ ไม่รอเขาหน่อยเหรอ ฮัลโหล เฮ้ย พี่ อ่ะโอเค ไปไหนแล้ววะไหนนะ รอด้วยพี่ โอ๊ย โอ๊ยซ้ายไม่เอาไม่เอาโอ๊ย โทษครับ โทษครับพี่โทษ เฮ้ย ยังไงพี่ รอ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  นี่ มา ช็อตนี้เดี๋ยวผมนำมั่งนะพี่ชาย อยากโดนดันน่ะ มาสิ เฮ้ยเฮ้ยพี่โอ้ยโอ้ยดันอุ้ยดันจริงอ่ะนี่โอ้ ใจเย็น เกินแล้วดูน่ะ ให้ตายเถอะ
A few moments later.
พี่รถมันติดเนี่ย มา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  นำเลยนำเลยพี่นำเลยพี่ชาย นี่ ไปสิ นี่ ชนไม่ดิชนไม่ดิ ไม่ไปเหรอ โทษโทษพี่โทษ อารมณ์มันฮึกเหิมเฉยๆ โอ๊ยโอ๊ยไปไหน โอเค โอ๊ย รอด้วย โอ้ น่ะ เป็นไรพี่ อ๋อรอรอฮะโอเค มาสิ อุ้ยจะแรงไปไหนอะ มาเลยจื้อ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้ยพี่ แล้วมันติดแหละ ไม่รู้ไป ไม่ดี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 อุ้ยเกือบ ไม่รอแล้วช็อตนี้ไปจ้า อุโมงค์
ไอชาติหมา
ผมมันเล่นบีบอยอุโมงค์นี่ ไป โอ้ยเบรกสุดๆตัวแล้วเกือบไม่อยู่ โอ้ย ไปไหนนะพี่ชายอยากโดนดันตูดอะแต่ แต่ไม่เอาเมื่อกี้นะ เฮ้ยเฮ้ยพี่โอ้ยโอ้ยดันไม่เอาดันแบบเมื่อกี้นะใจเย็นนะ โอเค มา งัดกันรอบไหนนะเนี่ยกี่ยกเลยเนี่ยพี่เราสองคนเนี่ย ไม่มีรูไม่มีรูเฮ้ยพี่ พี่ทำอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้ย <laughs> โอเครอรอรอ โอ้ วัยรุ่นน่ะ รถเทอร์โบมันขับยากไง จริงขับยากจริง เฮ้ยพี่พี่พี่อย่าลูดซ้ายใจเย็น อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยมือ มองไม่เห็นเทพอะไรเลยเมื่อกี้ วับ วับ ไปโอ้เบรกไม่อยู่ ไม่น่าปล่อยไหลเลยเมื่อกี้ มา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  มาพี่ชาย โอ้ยอะไรอะ ยังไงอะ อืม เอามาดิ เข้ามาสิ พี่รถเยอะรถเยอะพี่เอ้ย โอ้โหทะลุมิติให้ตาย เดี๋ยว <laughs> ทะลุมิติ โอ้ย ใจเย็นพี่ใจเย็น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 โอ้ ใจร้อนน่ะวัยรุ่นน่ะ มา อยากโดนดันตูดพี่ชาย อาสามห้าต้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่พี่ พอมันงัดเกียร์สี่ได้เท่านั้นแหละ ตายเถอะ ไหล เฮ้ยลื่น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  วู้ ชก ยังไงพี่ชาย อุ้ยพี่รถเยอะ เย็ด เย็ด เย็ดอ่ะไม่รอด โอ้ จะล่ออยู่แล้ว โอ้ช็อตเมื่อกี้ถ้าผ่านมาได้นี่โคตรเท่ แต่เสียดาย